สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะจ้ามื้อนี้ก็มาพูดคุยทักทายกันนะจ้าพูดคุยทักทาย มานั่งกินนั่น น้ำ เป๊ปซี่เย็นๆนะจ้าลูกชายเฮ็ดมาให้ เห็นแม่เฮ็ดเวียกเมื่อยๆเพิ่นก็เลยเฮ็ดมาสู่แม่กินนะจ้าแล้วก็มีขนมปัง ขนมปังก็กินไปครึ่งนึงแล้วล่ะจ้า ขนมปังก็แซ่บๆจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆ เพิ่นก็เลยเฮ็ดขึ้นมาให้แม่กิน นั่งเซามีแฮงนะจ้า ฮ้อนคักฮ้อนแน่ บ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นไดน้อจ้าฮ้อนบ่ ทางขอนแก่นฮ้อนฮ้อนจ้า บ่ได้ห่อแหนมมาเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะพี่น้อง อาทิตย์กว่าแล้วเนาะจ้าบ่ได้เฮ็ดแหนม ก็สิอีกประมาณจักมื้อสองมื้อพุ่นละเนาะจ้าค่อยสิได้เฮ็ด ลูกค้าก็มาถามหาหลายหลายเนาะจ้า ถามหลายว่าบ่ได้เฮ็ดแหนมบ่ว่าซั่นเพิ่นถามเนาะจ้าก็บ่ได้เฮ็ด ก็สิพุ่นละประมาณวันจันทร์พุ่นละจ้ายังค่อยสิได้เฮ็ด <laughs> เฮ็ดแหนม เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆมากินเย็นๆละชื่นใจ การเฮ็ดแหนม เฮ็ดหยังสิมันก็ เฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้องคันคนเข้าใจเฮ็ด เฮ็ดส้ม ว่าเนี่ยส้มหมูส้มงัวนะจ้า แล้วนี่ก็ได้ยินข่าวว่า งัวมันนั่น ติดเชื้อติดหยังเนาะจ้าก็เลยบ่ทันอยากเฮ็ด ก็หยุดไว้ซะก่อนเนาะจ้าหยุดไว้ซะก่อน ก็สิ วันจันทร์เนาะจ้าคันห่านั่นก็สิเฮ็ดหมูอยู่เนาะจ้าก็ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านเด้อจ้าเข้ามารับชม วิธีเนาะจ้าวิธีทำแหนมหมูสูตรแม่อ้วนเนาะจ้า ว่าเฮ็ดแบบใดก็บ่ได้เฮ็ดโดนหลายมื้อแล้วเนาะจ้าก็บ่ได้เปิดบ้าน ทักทายพ่อแม่พี่น้องก็โดน ว่ามันสิเข้า2 อาทิตย์แล้วบ่จ้า มื้อนี้ก็เลยมาพูดคุย ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันเนาะจ้าว่า แม่อ้วนก็บ่ได้เฮ็ดแหนมมาหลายมื้อแล้วเนาะจ้าบ่ได้เฮ็ดแหนมมาหลายมื้อแล้ว ก็บ่มีคอนเทนต์อิหยังเนาะจ้า ขนมปัง สมัยแต่กี้บ่ได้กินได้จั่งซี้ บ่มีหรอก เป็นเด็กน้อย บ่ได้กิน เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แจ่ว เฮ็ดเวียกเหี่ยย่อยเหี่ยยาง มาเปิดพัดลมนั่งเซามีแฮง นั่งกินขนมปัง ลูกชายมาแต่ข้างนอก เพิ่นก็เลยซื้อมาฝากแม่ มือเฮ็ดแจ่วมาให้แม่กิน เดียวว่าลูกชายข่อย <laughs> พาพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมากินขนมปัง แซ่บๆ แม่อ้วนพากินพาแซ่บ วันจันทร์พุ้นล่ะ จั่งค่อยสิพาเฮ็ดแหนม พาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน พาเฮ็ดตั้งแต่ พาตั้งแต่กินหลาย เอ้า <laughs> ถืกอันโทรศัพท์แล้วสิล่มเนาะพ่อแม่พี่น้อง กินหลายแล้วเถาะ แม่อ้วนก็ผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ได้พินได้หยังมาเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดกรอกเรียบร้อยเบิดซุอย่างซุแนวเนาะจ้า ก็กราบขอบพระคุณ ขอบคุณอันคุณไก่น้อยเนาะจ้า คุณไก่น้อยคนร้อยเอ็ดเนาะจ้า ขอบคุณลาวหลายๆ แล้วก็ขอบคุณเอฟซีทุกๆ ท่านเนาะจ้า ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้เนาะจ้า เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามารับชมให้แม่อ้วนเนาะจ้า ช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บ ก็กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะจ้า ที่ลาวแนะนำเนาะจ้า ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีก็บ่มีมื้อนี้เนาะจ้า ก็บ่มีช่องแม่อ้วนในมื้อนี้เนาะจ้า แม่อ้วนก็เฮ็ดมาได้ปี 2 เดือนเนาะจ้า ปี 2 เดือน 2 เดือนก็อีกจักมื้อละหือ ประมาณ 5-6 มื้อนี่แหละจ้า นับจากมื้ออันเปิดอันโหมดมาเนาะจ้า ก็ประสมผลสำเร็จแล้วเนาะจ้า คันแม่นนั่นก็แม่นจบปริญญานั่นล่ะเนาะจ้า ก็ขอบคุณอัน ตีละนัน องค์อินเนาะจ้าอีกท่านหนึ่งที่คอย บอกคอยสอนเนาะจ้า วิธีเฮ็ด แล้วก็คุณไก่น้อยคนร้อยเอ็ดเนาะจ้า ถ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ใหม่ๆเนาะจ้าที่เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ๆถ้าบ่เข้าใจก็เข้าไปสอบถามเราได้เด้อจ้าเราบอกเราสอนดีดีจ้าเฮ็ดจังซั่นจังซี่ เนาะจ้ากรอกแบบนั้นแบบนี้จะแม่นเราบอกดีคัก ก็จะแม่นนั่นแม่อ้วนก็จะแม่นบ่รู้เรื่องเนาะจ้าหาลางเที่ย ก็คอมเมนต์ไปหาเราไปถามเราเนาะจ้าไป โทรสอบถามหลังบ้านเราเนาะจ้าแล้วก็แนะนำดีเนาะจ้า เราแนะนำดีเราบอกดี จนว่าแม่อ้วนเนาะจ้าประสบผลสำเร็จ เนาะจ้าคันแม่นนั่นก็จบปริญญาพุ่นล่ะเนาะจ้า ตอนนี้เฮาก็เราก็บอกว่า จบแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดอันนั่นเรียบร้อยแล้วก็ตั้งใจ ทำคลิปลงให้สม่ำเสมอเนาะจ้าเราก็แนะนำมาแบบนี้ ลงคลิปให้สม่ำเสมอแล้วก็ อัน ภาพเนาะจ้าเสียงว่าซั่นละว่าให้เฮ็ดพยายามเน้นให้มันชัดว่าซั่นละว่าเนาะก็สิพยายามเฮ็ดคือจั่งเราบอกเราแนะนำมาเนาะจ้าก็สิ เฮ็ด คลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะจ้าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ แม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้าเป็นกำลังใจให้แม่อ้วนสู่ผู้สู่คน FC ทุกท่านเนาะจ้าบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศ ที่เขามารับชมช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้าก็กราบขอกราบงามๆเนาะจ้าแม่อ้วนก็ดีใจหลาย ผ่านเนาะจ้าเรียนจบปริญญาแล้วเนาะจ้าขอบคุณ FC ทุกๆท่านเนาะจ้าเอาคลิปนี้แม่อ้วนก็ขอตัวก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าก็จังค่อยพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ